ชาวเน็ตเห็นรูปหรือแฟนคลับเห็นรูปนี้ก็ต้องนึกว่าโดนขอแต่งงานแน่นอนนะครับสำหรับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยเนรมิตบ้านใหม่ดาวิกาให้เป็นทุ่งกุหลาบสีขาว ฉลองครบรอบ หก ปี เรียกได้ว่าเหมือนขอแต่งงานมากๆเลยนะครับสำหรับวันครบรอบ หก ปีของพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และนางเอกซุปตาอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่เพราะในวันครบรอบ หก ปีของทั้งคู่นะครับเต๋อก็ได้ขนดอกกุหลาบสีขาวมาแต่งบ้านให้ใหม่ จนสภาพบ้านเนี่ยเป็นทุ่งดอกกุหลาบสีขาว ซึ่งใหม่ดาวิกาเนี่ยได้ออกมาเผยภาพบรรยากาศให้ได้ดูกันด้วยครับ บอกเลยนะครับว่าเหมือนขนมาทั้งสวนจริงๆนะครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยดอกกุหลาบสีขาวทั้งบ้านเลย แถมยังมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเล่นใหญ่จนหลายคนแซวเลยว่านึกว่าเป็นซีนขอแต่งงานแล้ว คือเอาเป็นว่าคู่นี้จะมีข่าวดีอย่างซีนขอแต่งงานเมื่อไหร่นั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานแน่นอนรอติดตามได้เลยจ้า ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย